เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเมตตาปรับปรุงห้องพักสงฆ์อาพาธให้กับโรงพยาบาลบางพลีเพื่อให้พระสงฆ์ได้มีห้องพักรักษาตัวที่เหมาะสม ประกวดทุเรียนส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลเมืองเบตงในกิจกรรมเบตงทุเรียนแชมเปี้ยนชิพ 2023 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในโครงการเทศกาลงานไก่เบตงประจำปี 2566 ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต พระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณหรือพระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเยี่ยมชมห้องที่พักสงฆ์อาพาธโดยความเมตตาของท่านพระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางได้อุปถัมภ์สนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมปรับปรุงทำห้องให้ใหม่ให้แก่โรงพยาบาลบางพลีเป็นเงิน 200,000 บาท นายธนิตปานรอดรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลีกล่าวว่าห้องพักสงฆ์อาพาธของทางโรงพยาบาลบางพลีนี้เกิดขึ้นจากความเมตตาและความตั้งใจของท่านพระครูแจ้ซึ่งท่านเห็นใจสงสารพระสงฆ์ด้วยกันที่เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องอยู่นอนรวมกับญาติโยมทั้งที่ยังครองสมณเพศอยู่อีกทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ทำการดูแลรักษาก็ปฏิบัติหน้าที่ลำบากซึ่งครั้งแรกมี6เตียงจากนั้นได้มีการขยายต่อเติมขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมี8เตียงนอกจากนี้ยังสนับสนุนเงินปรับปรุงห้องพักสงฆ์โดยติดตั้งเครื่องมือทางการแพทย์และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับพระสงฆ์ได้มีห้องพักสำหรับใช้รักษาตัวที่เหมาะสมทั้งนี้พระสงฆ์ที่จะเข้าพักรักษาตัวไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นพระสงฆ์จากวัดบางพลีใหญ่กลางแต่เป็นพระสงฆ์จากวัดใดก็ได้ที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลบางพลีสามารถใช้ห้องพักดังกล่าวนี้ได้
เมื่อพระสงฆ์เจ็บไข้ได้ป่วย อาพาธ ก็จะได้มีห้องพระสงฆ์ เตียงพระสงฆ์โดยเฉพาะ มีห้อง เป็นของตัวเองไม่ต้องไปนอนเจ็บไข้ได้ป่วยกับรวมกับฆราวาส ฉะนั้น วัดบางพลีใหญ่กลาง ก็ขออุปถัมภ์ ห้องนี้ทั้งหมด ขาดเหลือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ จะอุปถัมภ์จัดหามาให้ นะครับเพราะว่าเราเห็นความสำคัญ ของพระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ประกวดทุเรียนส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลเมืองเบตงในกิจกรรมเบตงทุเรียนแชมเปี้ยนชิพ 2023 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในโครงการเทศกาลงานไก่เบตงประจำปี 2566 นายสกุลเล็งรัตน์กุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงเป็นประธานเปิดการประกวดทุเรียนในกิจกรรมเบตงทุเรียนแชมเปี้ยนชิพ 2022 ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการเทศกาลงานไก่เบตงประจำปี 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่ต่างๆนำทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆส่งเข้าร่วมประกวดชิงเงินรางวัลพร้อมโล่ซึ่งทุเรียนที่มีการส่งเข้าประกวดมากที่สุดคือทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองคุณสมบัติผู้ส่งผลผลิตทุเรียนเข้าประกวดต้องเป็นเกษตรกรที่มีภูมิลำเนาและพื้นที่ปลูกผลไม้ที่ส่งเข้าประกวดในเขตอำเภอเบตงโดยผู้ชนะเลิศการประกวดทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พวงมณีและพันธุ์หมอนทองจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมโล่ รองชนะเลิศอันดับ 1 รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมโล่รองชนะเลิศอันดับ 2 รับเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมโล่ส่วนผู้ชนะเลิศการประกวดทุเรียนพันธุ์โอชีและพันธุ์มูซังคิงรับเงินรางวัล 7,000 บาทพร้อมโล่รองชนะเลิศอันดับ 1 รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมโล่รองชนะเลิศอันดับ 2 รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมโล่ นายสกุลกล่าวว่ารูปแบบการจัดงานมุ่งเน้นความยั่งยืนในการอนุรักษ์ไก่เบตงอาหารอัตลักษณ์เบตงภายใต้คอนเซปต์เช็คอินชิมช็อปของดีเมืองเบตงซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2566 อีกทั้งเป็นการส่งเสริมเกษตรกรชาวสวนทุเรียนกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวและยังเป็นการค้นหาทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ๆอีกด้วย ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต